สวัสดีครับอยู่กับผมครับช่องโก้แมคโครครับ วันนี้พามาดูเจ้า เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์ครับ Super Xm ทำงานกันบ้าง แต่ก่อนขับเองครับคันนี้ พอดีลูกน้องว่างแล้วก็เลย มาสมัครครับ วันนี้เริ่มงานเป็นวันแรกครับ ควบคุมควบคุมโทนโดย อาจารย์แหลมครับวันนี้ ยังไม่เข้ามือเลย คนนี้เคยขับ เจ้าซุปเปอร์ให้ผมคนก่อนนะครับ พอดีติดธุระปีนี้ก็เลยเริ่มงานช้าหน่อย ปีนี้ได้ขยับมาขับ Xm ตัวนี้ใช้งานมาสองเดือนครับ ยังไม่มีรั่วซึมเลยนะ ถือว่าผ่านเลย ไฟตูดวิบวับวิบวับเลยครับ ลุยงานปากบ่อครับ ใกล้ๆครับ ระยะทางที่เทประมาณ ร้อยห้าสิบเมตรเนี่ยมั้งอย่างไกล วันนี้วิ่ง ติดลาดยางเลยครับ ดินทรายสวยๆครับ พอดีเจ้าของเจ้าของที่ขนมาสต็อกไว้ครับ ก็เลยอยากเอาไปถมที่ตัวเอง เลยจ้างเรามา ทำการย้ายให้ครับ เอาบีบแต่แล้วไม่ไปอีกจานต้น ไปวะ เด็กก้าร้อยเก้าห้าครับคันนี้ เสียต้นเสียต้น คันต่อไปจงลี่เลยครับ คันนี้ผมตามผมสัมผัสดูผมว่าระบบดีนะ ระบบดีมากเลย ขับเองมาสองเดือนครับ มีแต่รถแรงๆเลยวิ่งเนี่ย ที่เทประมาณสองร้อยเที่ยวครับวันนี้น่าจะเสร็จนะ ไม่เสร็จก็เหลือน้อยแหละ เพราะว่าดินมันตักง่ายครับ ถ้าคนเคยขับรถมาเนี่ยดูรู้เลยรู้เลยครับเพราะว่าการขับนี่จะนิ่งมาก ถามว่าคนเป็นกับคนไม่เป็นเนาะ ถ้าคนไม่เป็นก็ยังว่าเลยเนาะ คนนี้ถือว่าทำงานฝีมือนะครับเรื่องฝีมือนี่แจ๋วเลยผมว่าจ้างปีที่แล้วนี่ผ่านเลยคนนี้ ปล่อยงานได้ เดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับช่องโก้แมคโครครับผม สวัสดีครับ